คนที่อยู่ฝ่ายวิญญาณจะมีความปรารถนาที่อยากจะกินพระวจนะของพระเจ้าดังนั้นแล้วถ้าเรามีอาการไม่อยากอ่านพระคัมภีร์ชัดเจนมากเราไม่ใช่คริสเตียนฝ่ายวิญญาณ สิ่งที่เข้าไปกับสิ่งที่ออกมาจะเหมือนกัน มีตัวอย่างหนึ่งเมื่อเช้าดิฉันพันเขาถามว่าแม่วันนี้แม่เตรียมสอนตะวีเด็กเหรอคะบอกเปล่า วันนี้แม่มีบางอย่างเพราะแม่คิดว่า คนน่าจะแบบ เห็นอะไรบางอย่างชัดเจนขึ้น จะให้ดูอะไรบางอย่างที่นี่นะคะ อันนี้คืออะไรคะ ฟองน้ำเราเห็นฟองน้ำใช่ไหมคะ เมื่อเรามีฟองน้ำปุ๊บ พอเราใส่ พอเราเอาเอาฟองน้ำใช่ไหมคะ จริงๆก็ แล้วเสร็จแล้วก็แล้วเราก็บีบน้ำออกจากฟองน้ำ บีบน้ำออกจากฟองน้ำ พอบีบปุ๊บอะไรออกมาจากฟองน้ำคะ พอเราเอามือบีบปุ๊บอะไรออกมาจากฟองน้ำคะ เราเห็นแล้วใช่ไหมคะน้ำออกจากฟองน้ำ ยิ่งบีบอยากให้น้ำออกเร็วเท่าไหร่เราต้องทำไมคะ บีบให้แรง บีบให้เยอะแล้วก็จะออกมา ในขณะเดียวกัน เมื่อเราทำแบบเดียวกันเลยนะคะเราทำแบบเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ แต่อะไรที่ต่างกันคะ สี แล้วก็บีบออกมา ทำวิธีเดียวกันเลยค่ะ อยากให้เร็วก็ต้องบีบให้แรงค่ะ อยากให้เร็วก็ต้องบีบให้แรงเพื่อที่น้ำมันจะออกจากฟองน้ำได้ พี่น้องเห็นอะไรบางอย่างไหมคะ ขอบีบเท่านี้เพราะเดี๋ยวจะมีไปยาวกว่านี้ น้ำสองขวดนี้สีเหมือนกันไหมคะ อันนี้สีอะไรคะสีขาวหรือใสๆนี่สีอะไรคะ สีแดงหรือสีชมพูสีส้ม ทำไมน้ำสองขวดนี้ถึงต่างกัน ถูกต้อง น้องเรตอบถูกชัดเจนมาก สาเหตุที่น้ำสองขวดนี้สองกระบอกนี้ต่างกันเพราะว่า ฟองน้ำมีสีไหมคะ ฟองน้ำไม่มีแต่ ฟองน้ำเนี่ยเป็นฟองน้ำที่เป็นฟองน้ำอันเดียวกันแต่ทำไมได้ผลออกมาที่น้ำต่างสีกัน เป็นเพราะว่าสิ่งที่มันถูกเข้าไปในฟองน้ำต่างกันถูกไหมคะ กระบอกแรกขวดแรก น้ำที่เข้าไปในฟองน้ำเป็นน้ำที่ไม่มีสี เขาจึงบีบออกมาก็จะไม่มีสี แต่ในขณะเดียวกันทำไมน้ำขวดนี้มีสีคะก็เพราะว่าน้ำที่เข้าไปในฟองน้ำเป็นอะไรคะมีสี ถามว่าทำไมต้องยกตัวอย่างเรื่องนี้ เพื่อจะให้เห็นว่า จิตวิญญาณเราเหมือนฟองน้ำเลย พี่น้องดูดอะไรเข้าไปในฟองน้ำ ดูดอะไรเข้าไปในฟองน้ำ ถ้าสิ่งที่ออกมาจากชีวิตของเราเป็นผลมาจากสิ่งที่เราใส่เข้าไปในฟองน้ำถ้าการบีบฟองน้ำเปรียบเหมือนอุปสรรคปัญหาชีวิตเวลาเราถูกบีบหนักๆคั้นหนักๆปัญหาเยอะๆวิกฤตเยอะๆโหเมื่อเช้ากุญแจก็เพิ่งหายรถก็มาเสียพอรถมาเสียเสร็จจะขึ้นไปทำงานจะนั่งรถไปทำงานโบกแท็กซี่ก็ไม่มีสักคันพอไปถึงออฟฟิศอีกอ้าวตายแล้วกุญแจออฟฟิศก็ไม่ได้เอามาอีก เราเคยเจอวิกฤตหนักๆที่มันลุมเข้ามาเยอะๆอย่างนี้ไหมคะมันก็เลยเหมือนกับสภาวะที่เราถูกแบบเนี่ยเนี่ยบีบบีบหนักๆอ่ะแล้วอะไรออกมา นั่นหมายความว่าถ้าชีวิตเราถูกดูดซับด้วยพระวจนะของพระเจ้าปัญหาที่มาบีบเราแบบนี้ค่ะสิ่งที่ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นสิ่งที่เป็นพระวจนะของพระเจ้าแต่ถ้าเราใส่อะไรเข้าไปก็ไม่รู้ค่ะ การ์ตูน YouTube Facebook ไลน์ TikTok Twitter หรืออะไรก็ได้ที่แบบเราแบบใส่เข้าไปทุกวันทุกวันทุกวันพอเจอปัญหาบีบออกมาปุ๊บ ไม่มีพระคำของพระเจ้าสักคำเดียวเลยค่ะ และท้ายที่สุดเราก็รู้สึกรันทดกับชีวิตที่ถูกบีบทำไมมันแย่ขนาดนี้ทำไมมันพังขนาดนี้ทำไมชีวิตมันน่าสงสารนี้ทำไมพระเจ้าไม่อยู่ที่ไหนทำไมพระเจ้าไม่ช่วยฉันทำไมพระเจ้าทำไมอย่างนั้นนี่แล้วก็จะออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรคะสิ่งที่ใส่เข้าไปในฟองน้ำสำคัญมาก แค่นี้นะคะ